สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาวิทยาศาสตร์ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ เราก็ยังอยู่ที่หน่วยการ <coughs> เรียนรู้ที่สี่นะคะ เรื่องวัสดุรอบตัวของเรานะคะ ซึ่งวันนี้นะคะครูเจนก็มาจัดทำคลิปวิดีโอทบทวนคุณสมบัติของวัสดุรอบตัวเรานะคะ ว่าวัสดุแต่ละชนิดมีคุณสมบัติอะไรบ้างนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เรามารับชมคลิปวิดีโอพร้อมๆกันเลยนะคะ ค่ะ หลังจากรับชมคลิปวิดีโอเสร็จแล้วนะคะ ครูเจนก็มี ภาระงานนะคะ มามอบ <coughs> ให้กับนักเรียนทุกคนนะคะ ในหนังสือเรียนของเรานะคะ หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ หน้า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นะคะ เล่มสีชมพู ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เรามาทำแบบฝึกหัดไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยยี่สิบ นะคะ ข้อที่หนึ่งเขาบอกว่าให้สังเกตภาพวัตถุทั้งสามชนิดแล้วตอบคำถามนะคะ โดยวัตถุชนิดที่หนึ่งก็คือโลหะ ชนิดที่สองก็คือกระดาษ และชนิดที่สามก็คือไม้นะคะ จากนั้นเขาถามว่าวัสดุหมายเลขใดมีสมบัติการดูดซับน้ำ คือวัสดุชนิดใดคะ อ่า ก็คือวัสดุหมายเลขสองนะคะ ก็คือกระดาษนั่นเองนะคะ เด็กๆก็เติมลงไปนะคะ ต่อมาข้อที่สอง เราสามารถนำวัสดุที่มีสมบัติการดูดซับน้ำในข้อหนึ่ง ไปใช้ประโยชน์ได้อย่างไรนะคะ <coughs> นักเรียนก็อาจจะตอบว่านำไปทำเป็นกระดาษทิชชู่เพื่อใช้ซับน้ำหรือของเหลวต่างๆนะคะ หรือว่าใครอาจจะ อ่า นำไปทำอะไรคะ ลอง อ่า ลองนะคะ อ่า ทำเป็น กระดาษห่อนะคะ เวลาผู้หญิงนะคะเป็นประจำเดือนนะคะ ก็จะใช้ห่ออ่ะผ้าอนามัยแล้วก็ทิ้งอย่างนี้ก็ได้นะคะ กระดาษของเรานะคะมีคุณสมบัติเยอะแยะมากมายอยู่ที่เราจะนำมาใช้ประโยชน์นะคะ ต่อไปข้อสองใหญ่นะคะ สังเกตภาพวัตถุที่ได้จากการผสมกันของวัสดุแล้วตอบคำถามนะคะ วัสดุนี้คืออ่ะเด็กๆอาจจะมองมานะคะ เป็นสีขาวๆก็คือแป้งขนมปังนั่นเองนะคะ ทำมาจากวัสดุชนิดใดบ้างนะคะ แป้งขนมปังนะคะ ถ้าเราดูจากรูปนะคะ ก็จะมีแป้ง มีน้ำ แล้วก็มีไข่นั่นเองนะคะ สมบัติของวัสดุที่ได้จากการผสมก็คือทำให้แป้งขนมปังปั้นเป็นก้อนได้นั่นเองนะคะ ถ้าเรามีแต่แป้งแล้วเราไม่นำไปผสมกับน้ำไม่ผสมกับไข่ เราก็จะไม่สามารถปั้นขนมปังเป็นก้อนได้นั่นเองนะคะ ต่อมานะคะในหน้าหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดนะคะ เขากำหนด ขออภัยค่ะ ชนิดของวัสดุมาให้นักเรียนอยู่สามชนิดนะคะ ชนิดที่หนึ่งก็คือเหล็ก ชนิดที่สองคือพลาสติก ชนิดที่สามคือยางนะคะ โดยเขายกตัวอย่างนะคะ ให้นักเรียนก็คือเหล็ก มีคุณสมบัติในความแข็งแรง การนำไปใช้ใช่ไหมคะ ครูเจนอาจจะบอกว่านำไปทำเป็นกล่องดินสอ หรือใครจะตอบว่านำไปทำชั้นวางรองเท้าชั้นวางของก็ได้นะคะ ไม่ผิดแล้วแต่นักเรียนจะนำไปใช้งานนะคะ พลาสติกอ่ะครูเจนอาจจะบอกว่าคุณสมบัติของเขาก็คือไม่นำความร้อนอ่ะครูเจนอาจจะนำมาทำเป็นหูกระทะนะคะ หรือใครอาจจะบอกว่าพลาสติกมีน้ำหนักเบา สามารถนำมาทำเป็น ตุ๊กตาที่ทำจากพลาสติกก็ได้นะคะ ไม่มีผิดนะคะ แล้วแต่เด็กๆจะนำมาประยุกต์ใช้งานนะคะ ต่อมานะคะ ยางมีสภาพยืดหยุ่นนะคะ ตัวนี้ช่องการใช้งานเขาก็กำหนดมาให้แล้วนะคะ <coughs> ก็คือใช้ทำยางรัดสิ่งของนะคะ ต่อไปข้อที่สี่นะคะ เขาก็จะเป็นกล่องนมกับกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ โดยเขาจะให้นักเรียนตอบคำถามว่าวัสดุในภาพนี้คือกล่องนม นำกลับมาใช้ใหม่ได้อย่างไร นักเรียนอาจจะบอกว่านำมาสานเป็นหมวกกระเป๋าหรือตะกร้าก็ได้ใช่ไหมคะ ประโยชน์ของวัสดุเมื่อนำกลับมาใช้ใหม่ก็คือนำหมวกกระเป๋าตะกร้ามาขายเพื่อสร้างรายได้ได้นะคะสำหรับข้อที่สองกระดาษหนังสือพิมพ์นะคะ ในข้อนี้นะคะครูเจนขออนุญาตให้เด็กๆเป็นคนทำเองนะคะ ว่าเด็กๆจะนำกระดาษหนังสือพิมพ์ที่เราใช้แล้วกลับมาใช้งานได้ยังไงนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนที่ยังไม่เข้าใจ เด็กๆสามารถสอบถามคุณครูได้ที่ไลน์ส่วนตัว หรือจะโทรมาถามก็ได้นะคะสำหรับวันนี้ครูเจนก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ